ราชาสวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะครับสวัสดีพี่น้องคือเก่านะครับเนาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับสุขุสุคนนะครับบ่แม่นแต่เกษตรกรเด้นะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งหยังนะครับเครื่องกวาดถนนครับพี่น้องสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับจะเหมาะสม ในการใช้งานก็คือการกวาดถนนนะครับกวาดพื้นที่นะครับโล่งๆนะครับสามารถที่จะโยกไปได้เลยนะครับบ่ว่าจะเป็นฟาร์มปศุสัตว์สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องแบบแมนนวลนะครับสามารถที่จะใส่แห้งข้นนะครับดึงไปได้นะครับดึงไปได้ดึงมาได้นะครับเนาะประหยัดพลังงาน นะครับ ไว้นะครับต่อการใช้งานนะครับเนาะ สามารถที่จะปรับระดับนะครับความสูงของตัวนี้ได้นะครับกรณีที่เขาจะดูดฝุ่นอย่างเดียวนะครับเนาะเราก็ปรับแขน หน้าขึ้นได้นะครับเนาะปรับแขนหน้าขึ้นได้ แล้วก็ลากได้เลยนะครับก็ถ้าปรับแขนหน้าแล้วก็ลากได้นะครับพี่น้อง สำหรับถังตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่50 ลิตรนะครับเป็นถังเก็บฝุ่นที่50 ลิตรเด้อนะครับ นะทางในก็จะมีเอกสารด้วยเนาะนะครับ50 ลิตร นะครับสำหรับเศษวัสดุนะครับหรือว่า สิ่งที่ต้อง เกี่ยวกับการทำความสะอาดเนี่ยนะครับสามารถที่จะใส่ได้ทั้งบ่ว่าจะเป็นพวกเศษขี้เลื่อยนะครับเศษใบไม้นะครับเศษฝุ่นนะครับหรือเศษขยะทั่วไปเด้อพี่น้องนะครับที่จะทำความสะอาดที่จะเหมาะกับเครื่องตัวนี้นะครับเนาะสามารถที่จะเข้าได้ซอกได้หลืบได้นะครับซอกแคบๆก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับพี่น้องนะครับสำหรับวิธีการใช้งานกต่อไปก็สิพาไปเบิ่งวิธีการใช้งานครับ ครับสำหรับอุปกรณ์นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับพี่น้องนะครับสิพามาเบิ่งอุปกรณ์มันเนาะครับว่ามันมีอย่างแน่นะครับแล้วก็หลักการทำงานนะครับของรถเข็นตัวนี้เนาะ สำหรับที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นแขน ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ ปัดฝุ่นได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแปรงเนาะเป็นแปรงพลาสติกนะครับพี่น้องสามารถเอาขึ้นได้ทั้งสองเลยนะครับ เนาะนะครับตัวนี้นะครับมันขับเคลื่อนได้จังไหนมันหมุนได้จังไหนนะครับหมุนด้วย สายพานตัวนี้นะครับมันจะมีสายพานลำเลียงของเขาอยู่ คือตัวนี้นะครับพี่น้องนี่เขาเห็นสีส้มๆนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยล้อนะครับล้อหมุนย้ำไหนตัวนี้ก็จะหมุนตาม ย้ำนั่นนะครับเนาะ ถ้าเขาไม่ได้เอาตัวนี้ออกเนาะไม่เอาสายพานตัวนี้ออกนะครับเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้ ปรับแขนให้มันยกขึ้นยกลงได้นะครับแล้วแต่เด้อนะครับเนี่ยปรับขึ้นได้นะครับ เนาะ สำหรับแขนตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับขึ้นลงได้คือกันนะครับ มันก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับยกขึ้นยกลงได้นะครับหรือสามารถพับเก็บได้พร้อมนะครับเนาะ สำหรับถังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นถังเก็บฝุ่น นะครับบรรจุได้50 ลิตรเด้อนะครับบรรจุได้50 ลิตรอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ การใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนาะนะครับมาเบิ่งทางในนะครับทางในก็จะเป็นแปรงนะครับแปรงตัวนี้แหละครับสำคัญนะครับในการกวาดถนนเนาะครับนะครับมันก็จะมีอยู่ นะครับหลายแถวอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับได้ตั้ง6ระดับนะครับพี่น้องนะครับปรับขึ้นลงได้ตั้ง6ระดับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับการ6ย่ำเขาลากไปนี่มันก็สิฝืดๆแน่นะครับแต่ว่ามันก็ความสะอาดมันก็สิสะอาดกว่าทุกระดับนะครับคันเป็นระดับ6นะครับเนาะ อันนี้กวาดระดับ1ก่อนนะครับกวาดไปเบื้องเรื่อยๆนะครับเนาะต่อไปก็มาเบื้องวิธีการใช้งานจริงนะครับว่าเขาสิใช้งานจังไดวิธีการเดินการแล้วเตี้ยนะครับเดินไปทางใดก็ได้นะครับเดินลากไปเลยนะครับเดินไปนะครับสังเกตเบื้องว่าล้อเคลื่อนย่ำใดนะครับ ตัว แปรงปัดฝุ่นนะครับจะทำงานไปด้วยตลอดเวลานะครับอันนี้คือพื้นที่นะครับเขาจำลองให้เบิ่งว่ามันมีเศษใบไม้ใบหญ้านะครับมีฝุ่นนะครับเราก็จะหมุนไปเลยนะครับมันก็จะกวาดนะครับสังเกตเบิ่งเด้อ นะครับมันก็จะกวาดใบไม้เขานะครับแปรงตัวนี้นะครับคุณสมบัติก็คือต้อมใบไม้เขานะครับต้อมเขามาตรงกลางเนาะ พอตาต้อมเขามาตรงกลางแล้วนะครับแปรงตัวข้างในมันก็จะปัดนะครับปัดเพื่อที่จะเก็บฝุ่นขึ้นมาในถังนี้นะครับพี่น้อง นะครับก็จะวิ่งให้ดูเนาะวิ่งแลนให้พี่น้องครับเบิ่งเห็นบ่ครับพี่น้องครับหลังจากที่มันมีใบไม้เนาะครับหลังจากที่เฮาอยู่มาแล้วมันจะบ่มีใบไม้เด้ นะครับหลังจากเรา เฮาอยู่ไปแล้วเนาะผลักไปแล้วเนี่ย นะครับสะอาดสะอ้านมากเลยครับพี่น้องครับ
นะครับแล้วแต่เด้อนะครับ แล้วแต่ความเร็วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับสามารถดูดน้ำได้ด้วยนะครับดูดฝุ่นนะครับดูดน้ำนะครับแล้วก็ดูดขยะได้นะครับ พวกเศษขยะใบไม้นะครับเศษขี้เลื่อยเศษขี้เหล็กนะครับ สามารถดูดได้เลยนะครับเนาะเนี่ยนะครับเรากำลังสาธิตให้ดูนะครับเนาะคือเศษใบไม้หมู่นี้เห็นไหมครับพี่น้องว่าแตกต่างกันเด้อระหว่างตัวนี้เป็นใบไม้ระหว่างตัวนี้นะครับแต่ก่อนก็เป็นใบไม้แต่เรายูไปแล้วนะครับพักไปแล้วนะครับมันก็จะบ่มีใบไม้เนาะดูให้ชัดๆเลยนะครับ เนาะ ไปแล้ว
ครับสำหรับหลังจากที่เฮากวาดแล้วนะครับกวาดเสร็จเบ็ดเสร็จแล้วนะครับวิธีการเอาถิ่มเอาถิ่มทางไหนนะครับผู้ละคนอาจจะสงสัยว่าถิ่มทางไหนปลดล็อกตัวนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันจะมีล็อกอยู่เนาะมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้เนาะนะครับก็คือเฮากับปลดออกก่อนนะครับปลดล็อกออกก่อนนะครับแล้วก็ เฮาก็สิสังเกตได้ว่า หมู่มันหกหกวังหนึ่งเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งเศษไม้เศษขยะอย่างอ่ะมันจะเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็เอาไปถิ่มได้เลยนะครับผม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับสินค้านะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามาซื้อสินค้าแล้วนะครับมีปัญหานะครับหรือว่าซื้อไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วมันเจอปัญหาโน่นนี่นั่นนะครับก็ต้องตกใจไปพี่น้อง นะครับสามารถที่จะนำเครื่องนะครับเข้ามานะครับเช็คนะครับหรือตรวจสอบได้นะครับกับร้านราชาของเฮานะครับราชาของเฮานี่นะครับมีอะไรนะครับครบครันครับพี่น้องครับนะครับแล้วก็มีช่างนะครับผู้ชำนาญงาน นะครับสามารถที่จะตรวจเช็คนะครับ ที่ร้านของเฮาได้นะครับพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเข้ามานะครับร้านของเฮานะครับราคาสอบถามว่าร้านของเฮาอยู่ไสนะครับร้านของเฮาอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ไสละบัดเนี่ยอยู่ข้างโรงพยาบาล บรบือนะครับหรือนะครับสามารถนะครับติดโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์นี้ได้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับเพื่อเป็นการบอกต่อนะครับสนับสนุนนะครับร้านของเฮานะครับเนาะให้กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพจนะครับ Racha Powertools ของเฮานะครับในเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้แน่นะครับกับพี่น้องนะครับที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณและสวัสดีครับ